พี่เห็นรั้วไหมคะรั้วเนี่ย
เห็นเห็นจ้ะว่าไง
อ่ะพอที่เยอะปุ๊บมาเลยเรื่องรั้วรั้วหมดนี่ประมาณสองสามแสนเนาะรั้วหมด
ที่เห็นมันรั้วกันเนี่ย
ผมทราบอยู่เพราะรั้วแบบเนี้ยแพงนะรั้วแบบคอกม้าแบบอย่างเงี้ย
แพง เรามีงบแค่ข้างหน้าไงเพราะว่าข้างหลังทำไมรู้ไหมนี่ฟังนะฟังให้ดีนะคะนิน
ตอนเนี้ย จ้า
เฮ้ยอ้าวทำไมอะทำไมอะ
เป็นปัญหาครอบครัวมากเกือบทำให้ทะเลาะกันรุนแรงมากเรื่องเกิดจากว่าบิวอะอยากทำรั้วแบบคอกม้าแบบเนี้ย
นี่
ทั้งหมดปรากฏว่าบิวก็ไปคุยกับที่หนึ่งแล้วบิวก็เลยบอกธนินว่าธนินเขาคุยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะเอาเจ้านี้นะธนินก็บอกโอเคโอเคแต่บังเอิญบังเอิญว่าที่ดินเนี้ยที่เราทำที่เขาทำ
ว่าแบบ
landscape อะเขาบวกค่ารั้วไปแล้วเข้าใจไหม
อ่าโอเคเขาคิดไปแล้วเออ
บิวก็เลยบอกธนินว่า บอกว่าธนินไปบอกพี่ของเรานะว่าเอ้ยไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวหาเจ้านี้มาให้เขาหักไปเลย
เออ
อืม
เออหักไปเออ
ขี้ลืม
ไม่ได้บอก
ลืมบอกปรากฏว่าเขาซื้ออุปกรณ์มาหมดแล้ว
ซ้ำซ้อนเลย
กลายเป็นว่าเราเลยได้รั้วแบบนี้ไงก็เดี๋ยวอนาคตอาจจะต้องทำเพิ่มในส่วนของรั้ว
ดูแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground นะครับ
หรือว่าจะดูคลิปอื่นๆก็ดูได้ตรงนี้นะคะ ไม่มีอะไร
วินเมล
อุ้ยนี่
เลขฉันท่านประธานดูได้นะคะ
เรียกฉันท่านประธานนะคะ
บอบบอกอ้าย
บอเกม werewolf ย้อนหลังดูดูได้แต่ว่าในช่องนี้แหละ